สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันนะคะของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชนร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะในการบอกเล่าเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมในทุกๆสัปดาห์นะคะก็จะมีแขกรับเชิญนะคะบุคคลตัวอย่างองค์กรต้นแบบนะคะมาบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานของพวกเขารวมทั้งความท้าทายและแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นนะคะในระหว่างที่ทำงานเพื่อสังคม ในเทปนี้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะบุคคลที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะถือว่าท่านมีความโดดเด่นนะคะทั้งในด้านของคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์การอุทิศตนทำงานเพื่อสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะคะรวมทั้งการบริจาคสิ่งของการลงพื้นที่ทำงานเพื่อสังคมอย่างจริงจังโดยเฉพาะโครงการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสวและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะไปร่วมสร้างรอยยิ้มและสุขภาพที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะกับดรวรวุฒิวงศ์วีระขันธ์ค่ะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้อง ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณนะคะทางพี่วุฒินะคะขอเรียกสั้นๆที่ให้เกียรติรายการคุณธรรมคุณทำได้เดินทางมาจากขอนแก่นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ จากขอนแก่นเลยบอกว่าเดินทางประมาณ
อืม
โอ้โฮ มากกว่า สี่ร้อย กิโลนะ มาเจอกันวันนี้ใช่ครับ
ยาวนานใช่ค่ะอ่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะตลอดรายการของเราในวันนี้อันดับแรกเลยอยากให้พี่วุฒิช่วยแนะนำภาระงานนะคะที่ทำอยู่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องดูแลและรับผิดชอบตอนนี้ให้คุณผู้ชมฟังรู้จักพื้นเพของเราสักนิดนึงเชิญค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวรวุฒิ วงศ์วีระขันธ์นะครับ ปัจจุบันนะครับ ถือว่าเราทำงานปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องบอกว่านะครับ เกือบระยะเวลากว่า ยี่สิบ กว่าปีโดยประมาณนะครับ บรรจุครั้งแรกอยู่ที่ชัยภูมิครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเล็กๆ อยู่ในหุบเขานะครับ หลายท่านอาจมีโอกาสไปเที่ยวจะได้รู้จักอำเภอภักดีชุมพลครับผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ จากนั้นครับดำรงตำแหน่งเป็นครูด้วยนะครับ หน้าที่ทางราชการมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งศึกษานิเทศครับ มาอยู่ที่ขอนแก่นและนะครับปัจจุบันนะครับทำหน้าที่ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษอยู่ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
ซึ่งบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศนะครับออมคงจะอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะศึกษานิเทศเขาทำหน้าที่อะไรนะนะครับ
อืมเป็นผู้ประเมินผู้ตรวจแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับหน้าที่ของศึกษานิเทศนั่นก็คือการนิเทศการวัดและการประเมินผลนะครับรวมถึงนะครับตัวของศึกษานิเทศเองนะครับจะเป็นผู้ที่นะครับเป็นการวัดและประเมินคุณภาพการศึกษาในห้องเรียนด้วยนอกเหนือจากนี้นะครับยังเป็นการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็จะเป็นอาจจะเห็นบทบาทหลายหน้าที่ของพี่พี่พี่ๆของภัยครับพี่ๆศึกษานิเทศที่ที่เรามองเห็นในภาพกว้างของประเทศของเราครับผม
ค่ะ อือหือ มีหน้าที่ตรวจและประเมิน
ถูกต้องครับ
รวมทั้งช่วยคุณครูในการออกแบบการเรียนการสอนเหรอคะ
อ้าวใช่แล้วครับการกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมการเรียนรู้ตอนนี้ยิ่งมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ
อืม อืม
ครูเราไม่ใช่ท่านผู้บริหารไม่ใช่ผอ.แต่ศึกษานิเทศเป็นเพื่อนของคุณครูนะครับเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ที่จะชี้แนะแนวทางนะครับกิจกรรมการเรียนการสอนตัวไหนดีที่เอ๊ะเราเข้าไปดูที่ห้องเรียนแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ตัวนี้นะครับดีแล้วนะครับส่งเสริมให้กำลังใจคุณครูแต่ถ้าเผื่อตัวไหนที่เอ๊ะอาจจะขาดไปนะครับพี่ๆสอนอชื่อเล่นนะครับพี่ๆสานิเทศสอนอเนี่ยก็เข้าไปช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะครับในการไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการวัดประเมินผลนะครับรวมถึงนะครับการพัฒนาหลักสูตรด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
อืม
พี่วุฒิเป็นศึกษานิเทศมากี่ปีแล้วคะในตำแหน่งนี้
โอ้โหถ้าเผื่อย้อนกลับไปนะครับตำแหน่งศึกษานิเทศจะเป็นตำแหน่งที่พิเศษคือเราจะต้องเป็นครูมาก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ดำเนินเอ่อเขาเรียกว่านะครับดำรงตำแหน่งเป็นครูในคราวนู้นนะบอกว่า
ค่ะ
คุณจะต้องเป็นครูมาไม่น้อยกว่าห้าปีถึงจะเป็นได้อ๋อ
อ๋อ อืมอันนี้คือเป็นการบังคับ
ใช่เป็นการบังคับแล้วก็มีถือว่าเราต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทเกี่ยวกับด้านการศึกษาด้วยนั่นคือใบประกอบวิชาชีพสารนิเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดำรงตำแหน่งเป็นคุณครูมาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี
อือหือ
ตอนนี้นะครับขยับมาเป็นศึกษานิเทศตอนนี้จะก้าวเข้าปีที่ก้าวเข้าปีที่สิบแล้ว
ปีที่สิบ
ปีที่สิบสำหรับหน้าที่ของสารนิเทศ
ค่ะ
รับราชการมาโอ้โหดูยาวนานเนาะเกือบยี่สิบสาม
ค่ะ
ปี
ค่ะ
<laughs> นะครับมีโอกาสได้ได้เป็นเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณครูนะครับเป็นผู้ช่วยของผู้บริหารหรือว่าอาจจะเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เรามีโอกาสได้ทำงานด้วยหลายๆภาคส่วนครับ
อือหือ
อืม
ฟังการทำงานมีคำถามเพิ่มเติมเหมือนกันค่ะว่าความท้าทายของการเป็นศึกษานิเทศ หรืออุปสรรคที่เราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพยายามเอาชนะมันในในการทำงานในอาชีพนี้คืออะไรคะ
สำหรับตัวพี่วุฒิเองคิดว่านะครับหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะศึกษานิเทศที่เรามองเห็นประมาณนี้แหละนะครับนั่นคือเอ่ออาจจะเป็นวัยวุฒิ
ค่ะ
วัยวุฒิใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
วัยวุฒิเพราะว่าบางทีเราไปเจอกับคุณครูนะครับบางท่านเราเรียกว่าเป็นพ่อครูแม่ครูเนาะที่มีอายุราชการที่นานมากกว่าเราแล้วแหละแต่พอมองเห็นเอ่อของศึกษานิเทศรุ่นใหม่ที่พัฒนาการมาใหม่เฮ้ยน่าเชื่อถือไหมจะมาบอกจะมาพูดจะมาคุยจะมาแนะนำ
อือฮึ ค่ะ อืม ใช่ๆ
เราได้ครบถ้วนไหมคุณมีความรู้ขนาดไหนที่จะมาดูแลพวกเราเนี่ยแต่สิ่งนั้นนั่นคือเราเลยต้องพัฒนา
อืม อืม
action active ตัวเองให้ให้สามารถที่อาจจะนะครับนอกเหนือที่จากจะรู้เท่าทันกับคุณครูผู้บริหารแล้ว
อืม ค่ะ
เราจะต้องมีความรู้ให้มากกว่า ในการที่จะนำพานะครับนาวาเล็กๆในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยให้สามารถประสบผลสำเร็จได้
อืม อืม
ใช่ครับ
อืมพอมีเรื่องอายุเข้ามามันก็อาจจะเป็น
อืม
เป็นอุปสรรคเล็กน้อยในการทำงาน แต่ก็อยู่ที่ว่าเรา
ใช่ครับ
เราก็ต้องเอาชนะด้วยความสามารถ แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่เราสั่งสมมา
ถูกต้องครับผมอืม
อืม ทีนี้ค่ะ เราได้ทราบถึง พาร์ท การทำงานไปแล้วว่า อ่า หน้าที่หลักๆ ภาระงานหลักๆ ของพี่วุฒิมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ก็เข้าใจว่าในการทำงานในส่วนของราชการ อันนั้นก็ทำงานตามเวลาของเรา
ใช่ครับ
แต่ว่างานด้านของการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชุมชน หรือการทำงานจิตอาสาต่างๆ มีจุดเริ่มต้นอย่างไรบ้าง
สำหรับคำว่าจิตอาสาจิตสาธารณะที่
ค่ะ งานเพื่อสังคมที่เราทำที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ ใช่ครับเราเชื่อแน่ว่าเนี่ยเอ๊ะหลายคนเนี่ยอาจจะอาจจะเริ่มต้นจากครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวเนาะนะครับด้วยพื้นฐานนะครับครอบครัวที่บ้านเนี่ยเราจะเป็นถือว่าเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เด็กๆลูกหลานเนี่ยก็จะช่วยกันในการทำกิจกรรมต่างๆ
อือฮึ
ทำให้ฝึกนิสัยของการเป็นจิตอาสาของเรา
ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นจากครอบครัวเล็กๆพอมาถึงในเวลาที่มาทำงานละนะครับพอพอเริ่มต้นเข้าสู่ในการทำงานแล้วก็มองเห็นว่าเอ๊ะเราเนี่ยน่าจะมีเราอาจจะมีความรู้ความสามารถในด้านนี้เรานำตัวเองเข้าไปหาหางานข้างนอกเช่นนะครับงานจิตอาสางานสาธารณกุศลต่างๆที่เราจะพอช่วยเหลือได้อันไหนที่ที่พอที่จะหยิบในการที่จะผลักในการที่จะดันให้งานประสบผลสำเร็จงานเล็กๆบางครั้งอาจจะไม่ได้ต้องการที่ว่าเฮ้ยต้องเอาคนที่เก่งนะแต่ต้องการคนที่มีจิตอาสามาช่วยกันนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ส่งเสริมให้เด็กๆเนาะเป็นคุณครูเนี่ยก็จะส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยในการเป็นจิตอาสาเริ่มต้นจากการช่วยทำความสะอาดเก็บเล็กเก็บน้อยที่สถานศึกษาของเรา
อืม ค่ะ
ใกล้ๆกันเรามีวัดเออ
อืม
บ้านวัดโรงเรียนเนี่ยอยู่ด้วยกันเนาะก็จะช่วยใช่ครับเราก็จะเห็นว่าเออองค์กรหลักที่อยู่ในชุมชนเนี่ยตัวไหนที่เราสามารถช่วยได้
บวร อือฮึ ค่ะ
เด็กๆก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญของคุณครูเหมือนกันในการที่จะช่วยกัน
อืม อืม
นะครับก็จะเห็นว่าพอเรามาทำงานด้านจิตอาสาแล้ว ถัดมาแล้วมันก็จะกลายเป็นวงที่กว้างขึ้นนะครับทำในวงที่อาจจะนอกเหนือจากในในพื้นที่ของเราก็อาจจะเป็นในส่วนของระดับอำเภอในระดับจังหวัดที่สูงมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็ขยับไปเรื่อยๆ ตามกำลังที่เราพอจะ
ใช่
ช่วยเหลือได้
ใช่แล้วครับ
อีกหนึ่งบทบาทที่อาจารย์ทำอยู่ด้วยก็คือ ร่วมเป็นคณะทำงานในโครงการศึกษาเชิงพื้นที่ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
อืม
อันนี้บทบาทอันนี้เป็นยังไง เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ครับหลายท่านท่านท่านผู้ฟังนะครับท่านท่านผู้ชมอาจจะเคยรู้จักคำว่ากองทุนกสศกสศที่เป็นอ่าใช่ครับกสศเนี่ยหลายท่านบอกว่าเออมองเห็นแล้วว่าเอ้ยกสศนี้ช่วยยังไงบ้าง
กสศ ค่ะ
ใช่ครับตัวของผมเองนะครับในบทบาทในในช่วงที่เราเริ่มรู้จักคำว่ากสศนั่นคือลงเป็นเป็นคณะทำงานในช่วงต้นแรกเริ่มเดิมทีเลยเป็นแอดมินในการที่จะดูแลเด็กข้อมูลเด็กในในในพื้นที่อย่างเช่นจังหวัดขอนแก่นเนาะเราก็มาช่วยในการที่จะดูแลข้อมูลว่าเอ๊ะเด็กที่มีความยากจนรายได้นะครับหรือว่าพื้นพื้นฐานฐานะทางครอบครัวเป็นอย่างไรเด็กจะผ่านเกณฑ์การประเมินเพื่อจะรับเอ่อเป็นทุนอุดหนุนไหมหรือเราจะช่วยเหลือด้านอย่างไรต้นเป็นเป็นแบบนี้เป็นต้น
อือฮึ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มต้นอาจจะเป็นแอดมินของ ไอ ที ทีมงาน ไอที
อ๋อค่ะ
ถัดมานะครับ
อือฮึ
เรามีโอกาสได้ลงพื้นที่ลงพื้นที่ได้เห็นได้เห็นน้องๆนะครับมันก็น้องๆก็จะมีน้องๆจะมีทีมงานพี่ๆพาเราไปดู
ค่ะ
ได้เห็นชุมชนเด็กบางคนนะครับน่าสงสาร
อืม
อยู่ที่อำเภอเราอยู่ขอนแก่นนะ
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอชนบทคำว่าอำเภอชนบทคืออำเภอชนบทที่อยู่จังหวัดขอนแก่นบ้านเขาอยู่ห่างไกลมากอยู่ติดกับริมน้ำชีนะครับต้องการความช่วยเหลือแต่แต่หน่วยงานทางราชการเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ อืม
เราก็จะเป็นถือว่าเป็นเป็นผู้ที่ส่องไฟส่องทางให้หน่วยงานเข้าไปหาเด็กได้นะครับพวกผมก็เลยช่วยกันในการที่จะสืบค้นสืบเสาะฐานข้อมูลนะครับอาจจะลงจากนะครับเริ่มต้นจากท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับพี่ๆอสมเอ่ยพาเราลงไปดูพื้นที่ก็จะได้เห็นว่าอ๋อเด็กที่มีความต้องการน่ะ
อืม ค่ะ
เขาเขาไม่สามารถที่ถ้าเผื่อเขาไม่ไม่มีคนมาช่วยเหลือแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคนที่ขาดโอกาสไปเลยนะครับเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ อืม
อีกเคสหนึ่งที่เราที่หลายๆคนมีโอกาสได้เห็นก็คือน้องๆที่อยู่ชุมชนริมทางรถไฟ
ค่ะ
เอาพอเราเข้าไปดูแล้วอ๋อไปเห็นในพื้นที่ที่เขาอยู่ใช้ต้องต้องขออนุญาตท่านท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ที่แทบที่จะไม่มีคนมาอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าผู้ปกครองอาจจะมาจากถิ่นฐานทางอื่นเนาะมาใช้ไม้เศษไม้ใช้ลังกระดาษในการที่มาอยู่เด็กน้อยก็ไม่ได้เรียนหนังสือทำให้
อืม อืมที่เขาสร้างเป็นบ้านหลังเล็ก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ๆ ใช่ไหมคะอืม
หลุดหลุดเป็นเป็นเด็กที่หลุดจากการศึกษา พ่อแม่ก็ไม่ได้ส่งให้ลูกไปเรียนได้ไม่มีความสามารถ
อืมอืม คืออยู่นอกระบบไปเลย
ทำ ใช่ใช่
ค่ะ
ทำให้ปัญหาที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าปัญหาชุมชนที่เกิดขึ้นแถวๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับพวกเราก็
ค่ะ
ช่วยกันในรูปแบบของคณะทำงานเนี่ยในการที่จะลงไปพื้นที่และยังยังมีอีกส่วนหนึ่งเรามีเรียกว่ากองทุนสิบบาท
กองทุน สิบบาท
เออกองทุนสิบบาทหลายคนบอกว่าเฮ้ยได้เหรอแค่สิบบาทเองอ๋อเป็นชื่อกองทุนอาจบางคนผู้มีผู้ที่มีให้มากก็อาจจะให้มาก
อืม ค่ะ
ให้น้อยก็จะให้น้อยนะครับผมเหมือนกับได้รับเหมือนกับได้รับคำจากท่านผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเผื่อเราแข็งแรงก่อให้ดูแลคนที่อ่อนแอ
อืม
ถ้าเผื่อเราพอที่มีกำลังก็ให้ช่วยเหลือน้องๆที่ที่สามารถได้
ค่ะ
พวกผมก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะในการที่จะร่วมร่วมทำเป็นกล่องบริจาคแล้วก็มีการเป็นเขียนเป็นกองทุนสิบบาท ท่านผู้ใหญ่ใจดีอาจจะสนับสนุนมาเป็นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับหลังจากนั้นก็รวบรวมแล้วก็
อืม
จัดเป็นในรูปแบบของคณะกรรมการในการที่จะจัดสรรคัดสรรให้แต่เด็กๆซึ่งตอนนั้นที่ทำเราทำเกือบทั้งส่งกล่องเนี่ยเอาไปให้ท่านในอำเภอทั้ง
อือฮึ
ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดขอนแก่น ในการที่จะช่วยเหลือนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็เอา เอ่อ คือหมายถึงว่าเงินบริจาคที่ได้จากกองทุน สิบ บาท แล้วก็เอามามอบให้กับเด็กนักเรียนเป็นทุนในการศึกษาหรือยังไงคะ?
ใช่ใช่ครับมีมีที่เป็นสำหรับเป็นทุนการศึกษารวมถึง รวมถึงขนาดที่เป็นเป็นการช่วยเหลือนอกเหนือจากเราช่วยเป็นเป็นรูปแบบของกองทุนแล้วเรายังมีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเหล่ากาชาดนะครับ
อืม
พม.ของจังหวัดเข้ามาช่วยของสาธารณสุขก็เข้ามาช่วยเหล่านี้เป็นต้นครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเมื่อเราไปเยี่ยมแล้วเราก็จะมีพี่ๆนะครับพาผู้นำหมู่บ้านเนี่ยย้อนกลับเข้ามาองค์กรเหล่านั้นแหละครับก็จะช่วย
ค่ะ อือฮึ
support เออส่งให้เด็กเข้าในระบบการศึกษาสามารถที่จะเรียนได้
อื
ก็จะจะ
ม
รูปแบบของการทำงานในช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ
ค่ะ
และล่าสุดของกสศที่มีโอกาสได้ไปทำนั่นคือนะครับเป็นเป็นโครงการเกี่ยวกับ ศึกษาของโรงเรียนพระปริยัติธรรม
อืม
พระปริยัติธรรมก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเป็นน้องๆสามเณร สามเณรที่เรียนชั้นหลังจากที่สำเร็จการศึกษาชั้นป
อืม
หก แล้วบางครั้งนะครับเด็กๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเข้าระบบการศึกษาที่เป็นระบบสามัญได้ก็เลยต้องใช้วิธีการไปเรียนโดยการบวชเป็นเณรเป็นลูกเณร
ค่ะ อืมอืม
เราอาจจะได้เห็นตามภาพข่าวต่างๆว่าน้องเณรที่เข้ามาการศึกษาเนี่ยจะเรียนในรูปแบบของแผนกสามัญเออเด็กๆเหล่านี้บางครั้งก็ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การศึกษานะครับพวกเราก็เลยว่าอ่ะงั้นทีมทีมใหม่ของเราที่ไปช่วยโดยก็จะมีของกองทุนของกสศอีกอีกหนึ่งส่วนเนาะเข้าไปช่วยได้ดูแลตัวศึกษานิเทศเองก็ถือว่าหน้าที่เราทำก็คือการนิเทศติดตามการจัดการศึกษา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ได้เข้าไปช่วยดูนะครับได้รับมอบหมายว่าเอ้ยเข้าไปดูเกี่ยวกับการ การจัดการเรื่องหลักสูตรเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุณภาพการศึกษาเป็นอย่างไรแล้วก็ได้เห็นภาพที่ในสังคมที่มันกว้างมากขึ้นด้วย
อืม อืม
เหล่านี้เป็นต้นครับ
เท่ากับว่าการช่วยเหลือก็ไม่ได้จำกัดอยู่ในเฉพาะเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษาเท่านั้น แต่ว่าโครงการต่างๆที่พี่วุฒิคิดออกมาเนี่ยก็จะมีการไปช่วยเหลือกลุ่มสามเณรด้วย
ใช่
คือเป็น เป็น มันก็ยังอยู่ในกลุ่มของเด็กเยาวชนนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นอีก part อีกแวดวงหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ไปช่วยตรงนั้นด้วย
เออ ใช่
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่พอสว
ครับ
มีความประทับใจอย่างไรบ้าง แล้วทำไมอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจถึงไปเข้าร่วมในโครงการนี้ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อืม ครับผมสำหรับโครงการพสวต้องต้องอาจจะขออนุญาตแอบเล่าเนาะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเผื่อเราเราเรามองเห็นภาพนะครับในพระราชกรณียกิจของสมเด็จย่า
ค่ะ อือฮึ
ตั้งแต่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะนะครับพวกเราก็จะเห็นอ๋อมีโครงการที่เป็นคุณหมอกระเป๋าเขียว
ค่ะ
เออเราจะคุ้นเคยเราจะแบบเออเราชื่นเราเราถือว่าเราชื่นชื่นชมว่าเอ๊ะได้ทำงานได้ลงในพื้นที่จากคราวนั้นนะครับก็เลยมีโอกาสในในช่วงที่รู้จักกับพี่ๆที่ที่อยู่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าวงั้นผมเป็นศึกษานิเทศที่ทำงานบูรณาการกับหลากหลายกระทรวงได้เนี่ยผมสามารถที่จะอันสิ่งไหนที่จะช่วยได้งั้นผมขออนุญาตที่จะร่วมเป็นสมาชิกสามัญของพสวได้อยู่ใช่ไหมอ่าพี่ๆก็บอกว่าเอ้ยได้เราสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถในด้านไหนที่เกี่ยวกับข้องสามารถที่ช่วยงานที่เป็นโครงการหน่วย
อืม
หน่วยของพสวเนี่ยที่เวลาที่จะไปตามอำเภอต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทุกเดือนทุกเดือนจะมีการสัญจรไปตามอำเภอต่างๆที่ขอนแก่นมี ยี่สิบหก อำเภอก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในรอบหนึ่งปีก็จะได้ สิบสอง เดือน สิบสอง อำเภอบ้างปีถัดไปก็จะไปอำเภอใหม่ด้วยนะครับอ่ะบอกว่างั้นช่วยงั้นงั้นถ้าเผื่อเราสามารถที่จะอาจจะเป็นในหน่วยเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์แจ้งแจ้งแจ้งผู้ป่วยนะครับที่อาจจะเข้ามารับรับการรักษาเนี่ยสามารถที่จะไปตามช่องทางนี้ไปตามเส้นทางนี้ท่านก็จะเริ่มจากการลงทะเบียนเอ่ยนะครับไปสามารถจนไปถึงพบแพทย์ได้เหล่านี้เป็นต้นรวมถึงนะครับด้านอื่นอาจจะช่วยแนะนำด้านอื่นว่าเอ๊ะถ้าเผื่อเรามาเกี่ยวกับของพสวเนี่ยนอกเหนือจากนั้นน่ะจะมีจังหวัดพบประชาชนก็จะมีเกือบทุกกระทรวงนะครับลงในลงในวันนั้นด้วยก็จะมีหน่วยงานต่างๆบางท่านอาจจะบอกว่าเนี่ยยายจะมารับพันกล้าไม้ไปปลูกที่บ้านเนี่ยจะต้องไปทางไหนขอไปทางไหน
ค่ะ อ๋อ อืม อื ม ค่ะ อ๋อ อือฮึ อือฮึ
ฝั่งด้านนี้ยายจะมารับยาหรือว่า อาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะถ้าเผื่อตรงไหนที่เป็นเกี่ยวกับโรคตาบางครั้งเราก็จะมีโอกาสได้แนะนำเส้นทางในการที่จะที่จะให้ไปให้สามารถประสบสำเร็จได้อย่างเงี้ยครับอืม
อืม อื ม ก็คือไปช่วยให้คำแนะนำในการไปจุดต่างๆให้กับผู้ที่มาใช้บริการ
ใช่ครับ
ในโครงการพอสว
ใช่ครับนอกเหนือจากนี้ก็คือฝั่งด้านเกี่ยวกับเรื่องของด้านสาธารณสุขเราก็มีโอกาสได้
อืม
อาจจะอาจจะเป็นผู้ช่วย
ค่ะ
ผู้ช่วยของพี่หมอบอกว่าไอ้ถ้าเผื่อการอาจจะทำงานง่ายๆเช่นในการที่จะดูแลการวัดความดัน
อ
เออหืรือว่าในการที่จะส่งต่อไปอย่างอื่นได้เนี่ยตัวเราก็จะเป็นคนที่แนะนำรวมถึงนะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆน้องๆเรา
ม อืม ค่ะ
ที่อยู่สำนักงานหรือว่าอยู่ที่สถานศึกษาเนี่ยทุกคนสามารถที่จะร่วมสมัครเป็นสมาชิกพสวในการที่จะช่วยเหลือได้นะครับ
อืม อืม มีโอกาสได้ลงไปในพื้นที่ของพอสวกี่ครั้งคะ
เอ่อต้องบอกว่าตลอดทั้งปีเนี่ยสามารถที่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะด้วยภารกิจเนาะนะครับแล้วก็จะจะมีตามปฏิทินตามตารางเราสามารถที่ถือว่าไปครึ่งต่อครึ่งอาจจะมากกว่ามากกว่าแปด
ค่ะ
แปดครั้งต่อทั้งสิบสองเลยนะครับบางครั้งเราพื้นที่อยู่ที่อยู่ใกล้นะครับ
อืม อืม เราก็ต้องดูช่วงจังหวะที่เรา
ใช่
หยุดจากงาน แล้วก็ตรง
ใช่ครับ
ต้องตรงกับตาราง
ใช่ใช่ครับ
ของการออกด้วยอืม
มีช่วงตารางในการที่ออกอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนซึ่งซึ่งตารางจะมองผ่านมาเห็นเราสามารถที่จะเดินทางไปได้แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่แนะนำนะครับพี่ๆในการที่บอกว่าอาใช้เส้นทางกำกับเส้นทางช่วยพี่เขาด้วยว่าเอึ
อืม ค่ะ อือฮ
อถ้าเผื่อเราอาจจะนำใบลงทะเบียนไปช่วยคุณหมอก่อนหลังจากนั้นน่ะเราก็มีหน้าที่นำส่งที่ของสาธารณสุขจังหวัดแบบนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ
อืม
จากการทำงานด้านสังคม ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ออกแบบมาสำหรับเด็กและเยาวชนก็ดี หรือว่าการลงพื้นที่ไปกับพอสวก็ดี อะไรที่เป็นภาพจำหรือเป็นความประทับใจให้กับอาจารย์ แล้วอาจารย์มองว่าโอ้โหมันตอบแทนความตั้งใจที่เราตั้งใจทำสิ่งเพื่อสังคมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจบ้าง
อืมต้องขออนุญาตย้อนเล่าไปตอนที่เราบรรจุเป็นครู
ค่ะ
นั่งนั่งรถเมล์ไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กตัวที่อยู่ข้างหลังสะพายเป้ไป
ค่ะ
ข้างๆคุณยายก็จะถามว่าเป็นหมอใช่ไหมเออจะลงสถานีที่เป็นสถานีอนามัยนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะไปรับยาอยู่ช่องโน้นช่องนี้
อืม อือฮึ
เราก็บอกว่าโอ้คุณยายครับเป็นคุณครูครับไม่ได้เป็นหมอแต่เราก็แอบคิดในใจ
อืม แสดงว่าลุกให้นะคะ <laughs>
<laughs> ก็เลยว่าเฮ้ยงั้นก็เลยว่าถ้าเผื่อมีโอกาสมีโอกาสเราอาจจะได้ช่วยของเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขทางด้านการแพทย์
อืม อืม อือฮึ
พอเราไปลงพื้นที่จริงๆนะครับเราไปเห็นบางอำเภอนะครับอยู่ไกล
ค่ะ
พูดถึงขอนแก่นหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นจังหวัดขอนแก่นไม่ได้มีภูเขานะเฮ้ยใช่เหรอมีโอกาสได้ไปลงพื้นที่ฝั่งด้านของแถวแถวโซนอาจจะเป็นภูผาม่าน
อือฮึ อืม
ซึ่งมีพื้นที่ติดกับฝั่งด้านเขาเรียกว่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
เป็นพื้นที่บนบนเขาเลย
อืม
การเดินทางนี่คือต้องใช้รถไถ ตอนนั้นนะมีโอกาสไปด้วยนะครับ คือแบบนั่งรถแทรกเตอร์ไปแล้วเราก็อยู่ข้างหลังไป
อือฮึ
ในการที่จะนั่งข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็มีโคลนมีดินเลนตื้อๆไปรถก็พาเราไปลงมีมีขึ้นเนินแล้วก็ลงมามีน้ำข้างล่างด้วย
อืม อือฮึ
ก็เลยว่าเออนะคุณหมอได้มาช่วยเยอะมากขนาดนี้ก็ไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยข้ามข้ามหมู่บ้านมามาที่อยากจะมารับยาเนี่ยจะช่วยยังไงคุณหมอช่วย
อือฮึ
ก็เห็นเห็นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นหมอกระเป๋าเขียว
อา ๆ ๆ
ก็บอกว่าคุณหมอช่วยในการที่จะแนะนำหน่อยยายต้องไปยังไงบ้าง จะต้องไปเส้นทางไหนในการที่จะคุยเรื่องนี้ได้
อืม
เราก็เลยว่าอ๋อแล้วก็ได้แนะนำคุณยายไปได้เห็นนอกเหนือจากนั้นน่ะในกระเป๋าเขาเรียกว่าในตะกร้าเล็กๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีก็จะมีข้าวโพดของฝาก เอามาฝากคุณหมอเราก็เลยว่าอืมไหนๆก็เป็นหมอกระเป๋าเขียวเลยก็เลยว่าอ่างั้น
อ๋อ อืม
อันนี้เอาให้เอาให้คุณหมอนะอย่างเงี้ยอืมเราว่าครับขอบพระคุณคุณยายมากครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาข้าวโพดกลุ่มเนี้ยที่เอาให้เนี่ยเอาไปส่งให้พี่หมออีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
<laughs> ได้เห็นความประทับใจเออเขามีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ย้อนกลับมาหาเราอย่างเงี้ยอืม
ค่ะอืม ถือว่าเป็นความประทับใจจากการลงพื้นที่ในครั้งนั้น แล้วเราสัมผัสได้จาก จากแววตาของคนที่เขามาใช้บริการ แล้วเราก็เห็นถึงความตั้งใจที่เขาตั้งใจจะนำผลผลิตมาฝาก คนที่ลงพื้นที่
ใช่ๆๆๆ
มันน่ารักนะคะ แล้วก็หายเหนื่อยกับการที่เราต้องนั่งรถโขกโยกเยกโยกเยกไป
อืม
ลงพื้นที่ไป คำถามสุดท้ายค่ะ ช่วงท้ายของรายการนะคะอยากให้พูดถึงรางวัล
ครับ
Moral Award ที่อาจารย์ได้รับสักนิดหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้าง แล้วเป็นกำลังใจให้อาจารย์มากน้อยแค่ไหนคะ
อืมสำหรับนะครับรางวัลที่ได้รับไปเมื่อครู่นี้นะครับ Moral Award ด้านเกี่ยวกับจิตสาธารณะนะครับ
ค่ะ อืม
เราบอกว่าเฮ้ยพอพอเห็นประกาศแล้วเราก็เราก็เราตื่นเต้น
อะฮะ
เราดีใจ
ค่ะ
ตอนนั้นต้องเล่าให้ฟังว่าต้องเล่าให้คุณอ๊อฟฟังว่าตอนนั้นน่ะเข้ารับการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อยู่ที่ค่ายทหารซึ่งในค่ายบอกว่าไม่ให้ใช้อุปกรณ์โทรศัพท์เลยในการที่จะดูส่งข้อมูล
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะเราก็เอ๊ะฝั่งด้านนี้จะต้องมารับรางวัลนะ
อือฮึ
แล้วฝั่งด้านนู้นก็ฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ซึ่งมาช่วยในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขในเป็นโครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เราก็เลยว่าอ่ะงั้นสองสิ่งสองอย่างต้องสามารถควบคู่ไปกันได้นะครับ
อืม
ตอบรับในการที่จะเข้ารับรางวัล แล้วก็เลยแอบคิดในใจว่าเอ๊ะถ้าเผื่อเรารับรางวัลนี้แล้วนะครับ ผลงานที่เราทำมากับสิ่งที่เราทำต่อไปเนี่ยเราจะต้องจะต้องเหมือนว่าต้องพลังกายพลังใจต้องเยอะมากเลยในการที่ที่เราจะหลังจากที่รับรางวัลไปแล้ว ก็เลยว่าเอ๊ะรางวัลจิตอาสาที่เราทำจิตสาธารณะที่เราได้เนี่ยน่าจะเป็นผลผลที่จะอาจจะเกิดจากที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ อือฮึ
เชื่อว่าอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือโดยที่ต้องบอกว่า ไม่ได้หวังไม่ได้หวังผลตอบแทน
อือฮึ
ใดๆนะครับแต่เพียงว่าเราทำเพราะว่าใจใจรักใจที่บอกว่าเหมือนกับไปช่วยเด็กๆแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม
ที่มีคำกล่าวว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม
อ่าแล้วก็จะช่วยน้องๆช่วยเด็กๆช่วยเยาวชนตอนนี้เด็กๆบางคนนะตอนที่เราไปช่วย
ค่ะ
คือน่าจะน่าจะสำเร็จการศึกษา
อืม
ระดับของม หก แล้วเข้ามหาลัยได้แล้วก็มีการโทรมาหาคุณครูโทรมาอาจจะ
อืม
ไลน์ แอดที่เป็นส่งข้อความบอกว่าตอนนี้สำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วเพราะครูมาช่วยตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยว่านี่เป็นอีกอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่จะส่งผลจากตั้งแต่เราทำงานมาเริ่มต้นจนถึงวันนี้ครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ช่วยสร้างกำลังใจในการทำงานของอาจารย์ต่อไปนะคะ ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวที่มีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าการทำความดีไม่ต้องให้เรามีอำนาจ ไม่ต้องมีตำแหน่งที่ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับงานที่ทำ อย่างเมื่อสักครู่พี่วุฒิก็มีโอกาสได้ทำ เพราะว่าเล่าให้ฟังว่าก็เอาไปเชื่อมโยงกับการทำงานนั่นก็คือการเป็นศึกษานิเทศนี่แหละ มีโอกาสลงไปที่ไหนก็จะได้เห็นปัญหานะคะ แล้วก็ช่วยแนะนำทั้งคุณครูก็ดี แล้วก็ออกแบบเป็นโครงการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ ก็ทำควบคู่กันกับงาน นอกจากนั้นก็ใช้เวลาว่างไปทำการลงพื้นที่พอสวนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นการใช้บทบาทหน้าที่นะคะในการนำเอาคุณธรรมไปเชื่อมโยงกับทั้งเรื่องของการศึกษา แล้วก็ด้านสาธารณสุขนะคะ ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างที่มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวที่ประทับใจนี้ให้กับพวกเราได้ฟังกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ ดรวรวุฒิวงศ์วีระขันธ์นะคะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นที่ให้เกียรติมาพูดคุยมาบอกเล่าเรื่องราว การทำงานและความประทับใจที่เกิดขึ้นตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนนะคะ รวมทั้งคุณผู้ชมที่รับชมรายการในวันนี้ก็จะได้เห็นถึงแรงบันดาลใจอีกหนึ่งท่านสำหรับการทำงานเพื่อสังคม แล้วก็การทำงานด้านจิตอาสาที่ทำด้วยใจรักจริงๆ เพื่อจุดมุ่งหวังในการที่จะอยากเห็นสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่มีแต่คนดี มีคุณธรรมในการขับเคลื่อนสังคมนั่นเอง รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็ยินดีที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกท่านนั้นมาร่วมบอกเล่าประสบการณ์การทำงานนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทั้งพี่วุฒินะคะ แล้วก็ทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ